เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Toyota Vios นะครับปี 03 เครื่องเกียร์ดีครับ สีเดิมๆบางๆอาจจะมีซีดมีริ้วรอยบ้างตามอายุการใช้งานครับรถบ้านสภาพเดิมเลย เครื่อง 1,500 ซีซีเกียร์ดีแอร์เย็นเพลงเพราะ ขับใช้งานได้เลยครับเล่มเอกสารครบภาษี 68นะครับปีหน้า ขายแค่ 40,000 บาทเท่านั้นเอง คุ้มๆครับ 40,000 บาท รถบ้านสภาพเดิมครับ เข้าคาแคร์หน่อยก็สวยครับปั่นสีหน่อยก็เงาฉ่ำ ขับเที่ยวครับใช้งานเดินทางได้สบายซื้อไปขายมีกำไร ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจมาให้ด้วยครับมาชี้เป้ารถเดิมๆถูกๆให้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับฝากกดถูกใจให้ด้วย พิกัดดูรถอยู่สมุทรปราการครับเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมได้เลยครับติดต่อเจ้าของได้เลยไปดูทดลองขับกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ปี 2003 สนใจก็ติดต่อเข้าไปได้สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ